ค่ะ งัว แต่แม่นเพิ่นงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง งามงาม ค่ะ งัวงาม งามหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าตุ้ยกะปี เบิ่งแล้วก็ว่าเพิ่นงามเด้ <laughs> เออ โอ๊ยถ่ายแหน่ค่ะ ถ่ายแหน่ อืม ผู้ดีแท้ ผู้ดีแท้ค่ะ ป้าถ่ายแหน่เด้อ ผู้งามแท้ ผู้งามแท้ ค่ะ เพิ่นก็ เจ้าของเพิ่นก็เอามาปล่อยเลี้ยงเอาไว้เนาะ ป้าเห็นแล้วก็ เออ เพิ่นก็งามตั่วนี่ค่ะ ก็เลย เอา กล้องกำลังสิกลับบ้านก็เลยเอากล้องมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ พี่อีก หว่างกี้มีนกเอี้ยง <laughs> อยู่นกเอี้ยงอยู่หลัง อั่น งัวพ่อแม่พี่น้อง โอ๊ย ป้าก็ว่าสิถ่ายนกเอี้ยงมาเลี้ยงงัว เออ เลย นกเอี้ยงก็เลยไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เลยบ่ได้ภาพนกเอี้ยงมาเลี้ยงงัวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เอ้า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ เรามาเบิ่ง วิถี ธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ งามงาม ค่ะ นี่สวยเดะ โตใหญ่พ่อแม่พี่น้อง โตใหญ่โตใหญ่ ค่ะ โตใหญ่งามบ่ได้จ่อยบ่ได้หยังเดะพ่อแม่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ดี ค่ะ นกเอี้ยง นกเอี้ยง มาเลี้ยงงัวเฒ่า จ้า <laughs> ค่ะ แน่แน่แน่พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง นี่นี่นี่ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดโอ้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ด ช็อตเด็ด นกเอี้ยงขึ้นหลัง งัวน้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง นกเอี้ยงขึ้นหลังงัวน้อยนกเอี้ยงขึ้นหลังงัวน้อยแล้ว นกเอี้ยงขึ้นหลังงัวน้อยป้าบ่กล้าเว้าแรงคันเว้าแรงเสียงดังเพิ่นสิหนีโอ๊ย ไปซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ นี่ เออ นกเอี้ยง นกเอี้ยงเพิ่นก็ นี่ มาเลี้ยงงัว นกเอี้ยงมาเลี้ยงงัว งามเนาะพ่อแม่พี่น้องงัวเพิ่นน่ะ งาม อืม สวยๆทั้งนั้น บ่จ่อยเด้นี่พ่อแม่พี่น้องบ่จ่อยบ่จ่อย จ้ะ อุดมสมบูรณ์เด้ อืม อุดมสมบูรณ์ นี่ งามตัว นี่ นี่ งามหลาย เออ งามเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่ บ่ได้จ่อยเด้อบ่ได้จ่อยอุดมสมบูรณ์ นี่ เจ้าของเพิ่นก็เอามาผูกเอาไว้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นเอามาผูกเอาไว้ ค่ะ นี่ นี่ก็สวย นี่ก็สวย เออ งามแท้ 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 ป้าถ่ายแหน่เด้อ ป้าขอถ่ายแหน่ เออ เพี้ยสวยงามเนาะ ค่ะ พู้นเด้ ตาเพิ่นชำเลืองมองอยู่นะ เออ ถ่ายรูปซื่อๆดอกค่ะ พ่อ ถ่ายรูปซื่อๆ คือผู้งามแท้ เออ ผู้งามแท้ เพิ่นหนี เพิ่นหนี เพิ่นเห็นเราถ่ายเพิ่น เพิ่นหนีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหนี เพิ่นหนี ชำเลืองเบิ่งเรา เออ ค่ะ ค่ะ จ้ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง